กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อกรองแก้ว เด็กหญิงกรองแก้วเป็นคนที่ใช้เวลาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้อย่างคุ้มค่า ทุกๆวันตอนตีห้าครึ่ง เด็กหญิงกรองแก้วจะตื่นมาพร้อมกับความสดใสเพื่อเตรียมตัวไปโรงเรียน เธอแต่งตัวอย่างสะอาดเรียบร้อยและลงมารับประทานอาหารเช้า เมื่อเด็กหญิงกรองแก้วรับประทานอาหารเช้าเสร็จ เธอก็พร้อมที่จะไปโรงเรียน ระหว่างเดินทางไปโรงเรียน เด็กหญิงกรองแก้วก็เหลือบไปเห็นเศษขยะอยู่บนถนน เธอจึงเดินไปหยิบเศษขยะชิ้นนั้น และนำไปใส่ถังขยะเพื่อให้ถนนสะอาด ทุกๆวันที่เธอไปโรงเรียน กรองแก้วจะมาถึงโรงเรียนตอนเจ็ดโมงครึ่งทุกวัน เด็กหญิงกรองแก้วไม่เคยมาโรงเรียนสายเลย วันนี้ที่โรงเรียนมีการตรวจเครื่องแบบของนักเรียนทุกคน เด็กหญิงกรองแก้วซึ่งปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนอย่างถูกต้องมาเสมอ โดยการตัดผมเสมอติ่งหูและกระโปรงยาวคลุมเข่า เมื่อถึงเวลาเข้าห้องเรียน กรองแก้วก็จะรีบเดินไปที่ห้องเรียนอย่างรวดเร็วเพื่อเตรียมตัวเข้าเรียน ขณะที่เรียนหนังสือ กรองแก้วก็ตั้งใจฟังคุณครูอยู่เสมอ และสามารถตอบคำถามที่ครูถามได้อย่างถูกต้อง เมื่อถึงช่วงพักกลางวัน กรองแก้วก็จะรับประทานอาหารกลางวันกับเพื่อนๆ และพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ระหว่างทางเดินกลับห้องเรียน กรองแก้วได้เห็นคุณครูถือของหนักจึงรีบเดินเข้าไปช่วย
คุณครูคะ หนูช่วยถือค่ะ
ขอบใจมากลูก
เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน กรองแก้วก็จะช่วยทำความสะอาดห้องเรียนกับเพื่อนๆ หลังจากทำความสะอาดเสร็จ เธอก็กลับบ้าน ระหว่างทางกลับบ้าน เธอก็พบหญิงชราคนหนึ่งตรงสี่แยกไฟแดง หญิงชราคนนั้นกำลังจะข้ามถนน กรองแก้วจึงรีบเข้าไปช่วยพาคุณยายข้ามถนนทันที หลังจากที่กรองแก้วพาคุณยายข้ามถนน คุณยายก็พูดว่า
ขอบใจมากนะหนู หนูเป็นเด็กดีมากเลย เอาขนมไปทานสิ ยายทำเองเลยนะ
กรองแก้วจึงรับยิ้ม พร้อมกับพูดว่า
ขอบคุณค่ะ
จากนั้นกรองแก้วก็เดินกลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้าน กรองแก้วก็จะรีบไปหาพ่อและแม่เพื่อสวัสดีและเข้าไปกอดพวกท่าน แม่ถามกรองแก้วว่า
ทานอะไรมาหรือยังลูก หิวไหมคะ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะหาอะไรให้ทานนะคะ
กรองแก้วพยักหน้า หลังจากนั้นจึงขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เมื่อรับประทานอาหารกับพ่อแม่เสร็จ กรองแก้วก็ไปช่วยพ่อและแม่ล้างจาน เมื่อล้างจานเสร็จ กรองแก้วจึงขอตัวไปทำการบ้านและอ่านหนังสือเพื่อเตรียมตัวสำหรับการเรียนในวันต่อไป นอกจากกรองแก้วจะเป็นเด็กดีของพ่อแม่และตั้งใจเรียนอย่างเสมอ เธอยังรักโรงเรียนของเธอมาก เธอจึงปฏิบัติตามคติพจน์ของโรงเรียนเสมอ ซึ่งก็คือ เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครู เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ซึ่งจากการที่เธอยึดถือคติพจน์ของโรงเรียน จึงทำให้เธอประสบความสำเร็จในอนาคต